ครับวันนี้ไวเช้านี้ไปติดตามอีกหนึ่งข่าวใหญ่ในแวดวงธนาคารพาณิชย์ของไทยครับหลังมีข่าวนะครับว่าทางโนวาสโกเทียซึ่งเป็นธนาคารชั้นนำของแคนาดาแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ในธนาคารธนชาตนะครับเตรียมที่จะขายหุ้นที่เขาถืออยู่ในธนาคารธนชาตครับหากดูกันนะครับคุณผู้ชมครับทางสโกเทียนะครับเข้ามาลงทุนในธนาคารธนชาตนะครับตั้งแต่เมื่อปี 2550 คือลงทุนมาแล้ว 8 ปีด้วยกันปัจจุบันนะครับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 2 ถือหุ้นอยู่นะครับในสัดส่วนประมาณสัก 49% ก็เป็นรองกลุ่มทุนธนชาตนะครับที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 1 ถือหุ้นประมาณสัก 50.96% ครับมูลค่าในการลงทุนในธนชาตของสโกเทียครับอยู่ที่ประมาณสัก 1,750 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งก็มีเงื่อนไขออกมาเหมือนกันจากทางธนชาตนะครับระบุเลยชัดเจนนะครับว่าหากสโกเทียต้องการที่จะขายหุ้นในธนาคารธนชาตจริงๆนั้นนะครับจะต้องขายให้กับธนาคารต่างชาติชั้นนำเป็นธนาคารขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับต้องมีฐานะการเงินที่มั่นคงมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งนะครับเป็นธนาคารที่ทุกคนให้การยอมรับเพื่อที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับทางกลุ่มทุนธนชาตได้นั่นเองนะครับส่วนในฝั่งของทางสโกเทียนะครับก็ออกแถลงการณ์นะครับบอกถึงสาเหตุนะครับในการที่จะขายหุ้นในทางธนาคารธนชาตนะครับก็บอกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของกลยุทธ์และก็การดำเนินธุรกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะขายหุ้นที่ถืออยู่ในภูมิภาคเอเชียรวมทั้งในธนาคารธนชาตด้วยนะครับมีการวิเคราะห์กันแบบนี้คุณผู้ชมครับว่าการเข้ามาลงทุนในธนาคารธนชาตของสโกเทียครับที่ผ่านมาผลตอบแทนถือว่าค่อนข้างที่จะไม่เป็นไปตามเป้าเพราะว่าเศรษฐกิจเองนะครับหากดูกันในเอเชียนะครับในรอบประมาณสัก8ปีที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับทำให้ผลตอบแทนนั้นค่อนข้างที่จะต่ำกว่าที่เขาประเมินกันไว้ประกอบกับตอนนี้เองนะครับเศรษฐกิจของยุโรปนะครับแม้ว่าอาจจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นแต่ที่ผ่านมาครับเศรษฐกิจก็ได้รับผลกระทบนะครับดังนั้นการที่จะดึงเงินกลับไปอยู่ที่ประเทศแม่ของตนเองนั้นน่าจะปลอดภัยมากกว่าทำให้ทางสโกเทียก็ตัดสินใจนะครับที่จะขายหุ้นในทางธนาคารธนชาตนั่นเองครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับหลายคนให้ความสนใจนะครับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของธนชาตนะครับกับการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นผมมีโอกาสไปพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์นะครับก็ไปวิเคราะห์กันนะครับกับนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปถึงว่าดีลนี้นะครับหากสโกเทียขายหุ้นในทางธนาคารธนชาตแล้วจะส่งผลกระทบอย่างไรกันบ้างโดยทางนักวิเคราะห์จากฟิลิปเองนะครับก็บอกนะครับว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของธนชาตเพราะว่าที่ผ่านมาครับการเข้ามาลงทุนของสโกเทียนะครับได้มีการถ่ายทอดในเรื่องของโนว์ฮาวนะครับความรู้ต่างๆด้านการเงินให้กับธนาคารไปหมดแล้วนะครับตอนนี้นักวิเคราะห์มองว่าธนชาตนั้นมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะ ยืนอยู่ได้ด้วยตนเองนะครับไม่ต้องพึ่งพาพันธมิตรจากต่างชาติแล้วปัจจุบันหากดูกันนะครับทีมผู้บริหารของธนชาตส่วนใหญ่ก็เป็นผู้บริหารคนไทยนะครับสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้เป็นอย่างดีแต่สิ่งที่อยากให้จับตากันเลยครับคือกลุ่มผู้ถือหุ้นใหม่ที่จะเข้ามาถือหุ้นในธนชาตนั้นจะเป็นใครนะครับแต่นักวิเคราะห์เองก็มองเหมือนกันว่าดีลนี้อาจจะไม่ได้จบลงง่ายๆครับทางสโกเทียก็คงต้องดูพันธมิตรพูดคุยกันหลายเจ้าเพราะว่าเป็นดีลใหญ่นะครับผลตอบแทนก็ต้องพอสมควรมีการวิเคราะห์กันนะครับคือต้นทุนหากดูกันนะครับต้นทุนของสโกเทียนะครับที่เข้าไปซื้อหุ้นของทางธนชาตนะครับราคาตอนนั้นประมาณสัก16บาท37สตางค์แต่หากดูกันนะครับราคาหุ้นตอนนี้ของธนชาตนั้นหรือว่ากลุ่ม TCAP นะครับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยกว่า30บาทแล้วดังนั้นผลตอบแทนจากการลงทุนเองก็ต้องมากพอสมควรนะครับจึงตัดสินใจขายแต่นักวิเคราะห์ก็มองครับว่าหากผู้ถือหุ้นใหญ่เข้ามารายใหม่นะครับมีขนาดใหญ่กว่าเดิมก็น่าจะทำให้เกิดแรงเก็งกำไรในหุ้นของ TCAP เข้ามามากขึ้นก็ต้องรอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วโฉมหน้าของผู้ถือหุ้นรายใหม่นั้นจะเป็นใครนะครับจะเป็นฝรั่งหัวทองเป็นเอเชียหัวดำหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่ม TCAP ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับรอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วดิวจะไปจบลงที่ไหนนะครับนอกจากดิวในเรื่องของสโกเทียครับหากมาดูภาพรวมการดำเนินธุรกิจกันบ้างครับปีนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสินเชื่อนั้นปรับตัวลงอย่างชัดเจนนะครับ9เดือนที่ผ่านมาครับสินเชื่อได้รับผลกระทบจากการชะลอตัวทางเศรษฐกิจนะครับ9เดือนแรกปีนี้สินเชื่อของทางธนชาตปรับตัวลงไปแล้ว 5.4% โดยธนาคารเองก็มองว่าภาพรวมครับสินเชื่อทั้งปีจะไม่ขยายตัวเลยนะครับหรือว่า 0% นะครับแต่มองว่าปีหน้าน่าจะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นจากการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนะครับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานประชาชนมั่นใจมากขึ้นนะครับกลับมาใช้จ่ายกันมากขึ้นก็มองนะครับว่าสินเชื่อของธนาคารปีหน้าจะขยายตัว 3-3.5% รวมทั้งเขาก็จะมีการกระจายความเสี่ยงนะครับไปให้ความสำคัญกับสินเชื่อประเภทอื่นๆมากขึ้นอย่างสินเชื่อ SME นะครับสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่เพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงนะครับจากลูกค้าหลักก็คือพอร์ตสินเชื่อรถยนต์นะครับที่ปีนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากยอดขายรถยนต์ในประเทศที่หดตัวไปนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของ NPL ครับหรือว่าหนี้เสียครับต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะครับเมื่อเทียบกับแบงก์อื่นๆด้วยกันตัวแนวโน้ม NPL เองปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง9เดือนที่ผ่านมานะครับตอนนี้ NPL อยู่ที่ 3.4% เขาก็ตั้งเป้านะครับว่าภายในสิ้นปี NPL น่าจะปรับลดลงมาอยู่ที่ 3% นะครับหลังจากมีการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้ามีการคุมเข้มมากขึ้นนะครับในการติดตามสินเชื่อรวมทั้งตัดจำหน่ายหนี้สงสัยจะสูญด้วย NPL มีแนวโน้มดีขึ้นส่วนปีหน้านะครับก็มองนะครับว่า NPL น่าจะลงมาต่ำกว่า 3% ครับ ส่วนถ้าดูกันนะครับกับคำแนะนำของนักวิเคราะห์กันบ้างครับนักวิเคราะห์เองก็ยังคงแนะนำซื้อหุ้นของ TCAP หรือว่าทุนธนชาตนะครับซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในธนาคารธนชาตนั่นเองมองว่าอย่างในเรื่องของดีลสโกเทียนะครับไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจอย่างที่บอกไว้ครับตอนนี้ทางธนชาตเองเริ่มมีความแข็งแกร่งมากขึ้นสามารถที่จะทำงานได้ด้วยตนเองนะครับหลังจากมีการถ่ายทอดในเรื่องของโน้ตฮาวทางการเงินจากทางสโกเทียแล้วตอนนี้น่าจะเดินธุรกิจได้แต่ยังคงต้องจับตานะครับว่ากลุ่มทุนใหม่ที่จะเข้ามานั้นจะเป็นใครอาจจะทำให้มีแรงเก็งกำไรกันเข้ามาอีกครั้งครับส่วนภาพรวมการดำเนินธุรกิจนะครับปีนี้ยอมรับนะครับว่าอาจจะไม่ค่อยสดใสนะครับได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจแต่ช่วงไตรมาส 4 เป็นต้นไปน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวของสินเชื่อเป็นช่วงของไฮซีซั่นด้วยนะครับแล้วก็คงต่อเนื่องถึงปีหน้าดังนั้นมองว่าหุ้นของ TCAP นั้นน่าสนใจนะครับเมื่อเทียบกับหุ้นธนาคารที่เป็นธุรกิจ leasing ด้วยกันนะครับยังคงแนะนำซื้อ TCAP นะครับฟิลิปให้พื้นฐาน 39 บาท ส่วน ASL นะครับให้ราคาพื้นฐานไว้ที่ 37 บาทครับเดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนนะครับในเรื่องของการขายหุ้นของสโกเทียครับสุดท้ายแล้วจะไปจบลงที่ธนาคารแห่งไหนนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้มีแรงเก็งกำไรกันเข้ามาได้อีกหนึ่งรอบครับ